ยัยบูมรีวิวจะมาป้ายยาโรงแรมที่สามารถเป็นได้ทั้งห้องพักรายวันแล้วก็รายเดือนในหาดใหญ่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเดินทางสะดวกติ๊กถูกแบบครบทุกข้อ โรงแรมนี้ชื่อว่า Chapter Hotel and Residence ห้องพักเขาจะมีทั้งแบบรายวันรายเดือนในราคาเริ่มต้นที่ 1,100 บาท แต่บริการดีเวอร์ มีทั้งหมด 3 type เดี๋ยวพาไปส่องทุกห้องเลยจ้ะ เริ่มที่ห้องเตียงคู่ type นี้ก่อน ห้องเขาคือกลิ่นดีมาก มินิมอลมินิใจถูกใจ Gen Z สุดสิ่งอำนวยความสะดวกเขาก็จะมีแบบครบเลย มีโซนครัว มีโต๊ะกินข้าวไดร์เป่าผม มีสมาร์ททีวีพร้อม Wi-Fi ฟรีให้ด้วยนะ ส่วนห้องน้ำสะอาดถูกต้องติ๊กถูกทุกอย่างเลยค่ะ ไปต่อที่ type ที่ 2 กับห้องเตียงเดี่ยว ห้องนี้มีทุกอย่างเหมือนกันแค่เป็นเตียงเดี่ยวเฉยๆ ส่วน type สุดท้ายเป็นห้องครอบครัว ห้องนี้จะกว้างกว่าห้องอื่นๆแถมมีอีกห้องเสริมให้ด้วย แล้วผ้าเช็ดตัวเขาพับเป็นรูปน้องหมาน่ารัก ชอบอีกอย่างคือที่จอดรถกว้างจอดสะดวก ข้างๆมีร้านซักอบแบบหยอดเหรียญแล้วในอนาคตก็จะมีคาเฟ่ด้วย แต่ใครที่ดูคลิปนี้อยู่มีโปรโมชั่น Staycation พัก 3 คืนขึ้นไปรับส่วนลดห้องพักไปเลย 15%ที่พักใกล้กับมอสงขลานะพิกัดอยู่ตรงซอยทุ่งรีโคกวัดหลังตลาดศรีตรัง ถ้าสนใจก็สามารถทักไปตามพิกัดนี้ได้เลย ใครกำลังมองหาที่พักสไตล์คอนโดใกล้มอแนะนำ Chapter Hotel and Residence เลยจ้ะ